มาต่อคำศัพท์ N สี่ นะครับ คำที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ คิบิชิ คิบิชิเข้มงวดนะครับ โนดะเซนเซวะ คิบิชิฮิโตดะ โนดะเซนเซเป็นคนที่เข้มงวด เป็นคนดุนะครับ เข้มงวดกับนักเรียนมาก เพราะว่าเป็นยังไง มีแส้ฟาดฟาดฟาด นี่คือแส้นะครับ ฟาดฟาดฟาดนะครับ แล้วก็ดึงหูด้วย นี่ มีส่วนคล้ายๆหูตรงนี้ใช่ไหมอ่า ก็แล้วแต่จะมองนะครับ วิธีจำของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ สร้างสตอรี่กันเองได้เลยนะครับ คิบิชิ คิบุน คิบุน คิก็คืออากาศ อารมณ์ ความรู้สึก เทงกิ อากาศใช่ไหม เดงกิ ก็คือไฟฟ้าที่อยู่ในอากาศ มันวิ่งผ่านอากาศใช่ไหมครับ คิ คิโอสึเกเตะ ระวัง รักษาตัวด้วยนะ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ คิโอสึเกเตะเนะนะครับ แล้วก็อารมณ์นะครับ คิบุน นี่บุญก็ตัว ฟุนปุนนาทีตัวเดียวกันนะครับ ตัววาการิมัสเข้าใจนะครับ ตัววาเกมัสตัวแบ่งนะ ก็เป็นอารมณ์ที่ฉันแบ่งมานะครับ คิบุนกาอี คิบุนกาวารุย อารมณ์ดี อารมณ์ไม่ดี คิบุนนิยตเตะฟุกุโอะไคมัส ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าตามอารมณ์นะครับ อารมณ์ดีก็ใส่สีสดใสนะครับ อารมณ์ทึมๆใส่สีดำแบบนี้นะฮะ มีอารมณ์แต่งตัวนะ คิมารุกับคิเมรุมาคู่กันนะครับ ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ตัดสินใจไปแล้วก็ถูกกำหนดเป็นที่ตกลงกันแล้วนะครับ อันนี้ตัดสินใจในเรื่องอะไรก็จะเป็นอะไรครับ สกรรมกริยามีกรรมนะครับ โดโนะโคโคนิอิคุกะจิบุนเดคิเมมัส ก็จะตัดสินใจเองนะครับ จะตัดสินใจด้วยตัวเองนะ จิบุนเดะ ว่าจะไปต่อมปลายที่ไหนดี โดโนะโคโคนิอิคุกะ นะ เดี๋ยวฉันจะเลือกเองนะครับ High School ไปที่นี่ไปที่นี่พ่อแม่ไม่ต้อง เดี๋ยวตัดสินใจเองนะครับ 今回のミーティングのテーマが決まりました อันนี้แบบถูกกำหนดเป็นที่ตกลงกันแล้ว ก็คือตัดสินใจร่วมกันแล้วก็เออมันถูกกำหนดมาแล้วนะ ทีม ธีมของการประชุมในครั้งนี้นะครับ ก็ถูกกำหนดมาแล้วว่าเป็นเทมาแบบไหนนะ เป็นธีมเป็นหัวข้อการประชุมใช่ไหมครับ หัวเรื่องการประชุมคราวนี้มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็จำคู่กันไปเลยนะครับ คิเมรุกับคิมารุ ต่อไปคิโมจิ เมื่อกี้เห็นไหม อารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมครับ คิบุน อันนี้คิโมจิ ความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกที่เรามีเพราะว่าโมจิแปลว่าถือหรือว่ามีนะครับ โมจิ คิโมจิ ที่เราคุ้นเคยกันดี คิโมจิ รู้สึกดีแบบแช่ออนเซ็นสบายเนื้อสบายตัวไปนวดนะครับ คิโมจิ คิโมจิกะอี เขาตัดกะออกนะครับ เติมอีเข้าไปที่แปลว่าดี คิโมจิกะอี เออ รู้สึกดีนะ あなたの気持ちを教えてください ช่วยบอกความรู้สึกของคุณหน่อย คุณรู้สึกยังไงกับฉัน แบบนี้นะ ต่อไปคิโมโนะ คิตัวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เห็นไหมคันจิมันมีประโยชน์ตรงนี้นะครับ โมโนะก็คือของใช่ไหม วัว เนี่ยวัวมีนอกเห็นไหมครับ วัวแบกของอ่าญี่ปุ่นไม่มีม้าไม่มีลาใช่ไหม <laughs> ก็เอาวัวมาแบกของนะครับ แล้วตัวคีด้านซ้ายคืออะไรครับ คิรุสวมใส่นะครับ สิ่งที่ใช้สวมใส่ คนไทยคุ้นเคยกันดีคิโมโนะนะครับ กิโมโนะก็นั่นเองนะครับ ก็คือชุดประจำชาติญี่ปุ่นของญี่ปุ่นคิโมโนะวะนิฮอนโนะฟุกุเดส ของที่ใช้สวมใส่นะ ตัวนี้นะครับเป็นอะไรครับ ข้างบนเป็นแกะนะครับ ข้างล่างเป็นตานะครับ ตรา เราเปลี่ยนเป็นตรา เสื้อตราแกะ นะเสื้อตราแกะนะมีขนตานิดหนึ่งนะฮะ นี่ขนตา นี่ตรงนี้นะฮะ คิคิรุสวมใส่ส่วนบนนะครับ สวมใส่เสื้อเชิ้ตสวมใส่โค้ทนะครับ กิโมโนะเป็นเสื้อผ้าของญี่ปุ่นนิฮอนโนะฟุกุเดส ต่อไปแคคุที่เราคุ้นเคยโอแคซังโอแคซามะแขกใช่ไหมลูกค้านั่นเองนะครับ โอแคซังคาระจูมงการิมาชิตะ มีออเดอร์จากลูกค้าจูมงสั่งใช่ไหม ก็จูมงวะจะสั่งอะไรดีครับนะฮะ มีออเดอร์มาจากลูกค้านะครับ ต่อไป cash card มาจาก cash card นะครับ ก็คือบัตรเงินสดบัตร เอ ที เอ็ม นั่นเอง cash card 知らない人に渡してはいけませんห้าม เอาบัตร cash card บัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยให้คนที่ไม่รู้จักนะ ส่งให้ยื่นให้นะครับ นี่ส่งให้เข้าไปลูกศรลูกศรใช้นี้เห็นไหม นี่กำตรงนะครับ อย่าส่งบัตรนี้ให้เขานะ cash card เป็นซึเล็กนะครับ cash ยะเล็ก ยุเล็กนะครับ cat cash cash ต่อไป cancel cancel ก็คือจูชีนั่นเอง cancel ใช่ไหมครับ can can นะครับ ตัวยะตัวเล็กเหมือนกัน cancel 雨が降ったらキャンセルしましょうถ้าฝนตกก็ยกเลิกไปเลยนะ แคมปุอันไหนง่ายเซไปเร็วๆนะครับ แคมปุก็คือแคมป์นั่นเองนะครับไมโทชินัตสึนิคาซุกุเดะแคมปุเอะอิกิมัส ไปไหน ไปแคมป์กับครอบครัวเนาะ ไปเป็นครอบครัวนะครับ ทุกปีในฤดูร้อนนัตสึ ไมโทชินัตสึนิคาซุกุเดะแคมปุเอะอิกิมัส คิวคิวชะลงท้ายด้วยชะก็พอเดาได้เห็นไหมคันจิจะช่วยให้เราเดาได้นะครับ เป็นรถใช่ไหมครับ รถด่วนนะครับ คิวตัวนี้นะครับอิโซกุอิโซกิมัส หัวใจมันเร่งรีบเนาะวิ่งนี้สับขาเลยนะครับ ข้างบนนี้สับขา มองไงก็ได้เป็นสับขานะฮะ แล้วข้างล่างมีหัวใจนะ แล้วก็ตัวด้านซ้ายสุดตัวนี้ก็คือ ช่วยให้รอดนะครับซึคู ก็คือเป็นรถช่วยให้รอดคืออะไร รถพยาบาล รถแบบว่ารถฉุกเฉินนั่นเองนะครับ มาด่วนนะ มาช่วยให้รอดแบบเร่งรีบนะครับ ambulance นั่นเองเนาะ 救急車いちいちきゅうに電話をかけると救急車が来てくれますก็ถ้าโทรไปที่ หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ บ้านเรา หนึ่งเก้าหนึ่ง อเมริกา nine one one ใช่ไหม ก็รถ ambulance นะครับ ก็จะมาให้ ต่อไป คิวโค Q ตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ ไปด่วน ไปแบบเร็ว ก็คือเร็วกว่ารถธรรมดา เร็วกว่ารถไฟฟุตซือ แต่ว่าอาจจะช้ากว่าชินคันเซ็น อาจจะช้ากว่าตกคิว ตกคิวมันด่วนพิเศษใช่ไหมอ่าแต่อันนี้ คิวโค ก็ไปเร็วนิดนึงนะครับ เป็น rapid นะฮะ 遠くへ行くとき急行に乗るといいก็อาจจะแพงขึ้นมานิดนึงเนาะ ก็คือถ้าไปไกลๆนะครับ ก็นั่งรถด่วนดีกว่านะ ก็จะได้ไม่ต้องจอดทุกสถานีนะครับ 休日ตามคันจิเลยวัน แล้วก็ยาซึมิยาซึมุหยุด พักที่ใต้ต้นไม้ 休日วันหยุด 休日は何をしていますかวันหยุดทำอะไรนะครับ ปกติวันหยุดเสาร์อาทิตย์ทำอะไรนะ แบบนี้นะฮะ